การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ทีเนี้ยพอกระดูกสันหลังเราไม่ปกติการออกกำลังกายอาจจะไม่ได้ทุกชนิดต้องเลือกกีฬาที่เหมาะกับภาวะทางกระดูกสันหลังนะครับซึ่งกีฬาที่แนะนำเลยนะฮะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกสันหลังเนี่ยดีที่สุดเลยคือว่ายน้ำนะครับเพราะว่าหนึ่งการว่ายน้ำเนี่ยจะมีน้ำเนี่ยช่วยประคองน้ำหนักของคนเราเอาไว้นะฮะทำให้กระดูกสันหลังเราเนี่ยไม่รับน้ำหนักมากเกินไปนะครับอันที่สองลักษณะของกีฬาเนี่ยจะทำให้ core muscle ครับอย่างเช่นกล้ามเนื้อหลังกับกล้ามเนื้อท้องเนี่ยได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับโดยที่ไม่มีน้ำหนักเข้ามากดจะทำให้กล้ามเนื้อนี้แข็งแรงขึ้นนะครับอันที่สองการเดินไม่ควรวิ่งไม่ควรกระโดดนะครับเพราะว่าแรงกระโดดเวลาลงน้ำหนักเนี่ยแรงที่กดที่หมอนรองกระดูกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างมากนะแนะนำให้เป็นเดินหรือเดินเร็วได้อันที่สามการขี่จักรยานยังพอทำได้นะครับแต่ว่าจักรยานที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นจักรยานที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยนั่งตัวตรงๆขี่นะครับไม่ใช่จักรยานที่มีการก้มนะฮะเพราะว่าการก้มเนี่ยจะทำให้กระดูกสันหลังหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยแรงกดภายในเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทันทีเลยนะฮะนอกจากนี้เวลาก้มแล้วคอยังต้องแอนอีกก็จะทำให้กระดูกคอเนี่ยมีปัญหาร่วมด้วยนะครับ